ในจังหวัดปทุมธานีเนี่ย นายกอบจ.มีเปรียบมากกว่า เขามีอำนาจมีงบประมาณ แล้วก็มีการช่วยเหลือเป็นหน้าที่ของเขาเหมือนผู้ว่าการจังหวัดที่ดูแลทั้งจังหวัดส่วนสสเนี่ยมีข้อจำกัดตามรัฐธรรมนูญไง ถ้าเราเข้าไปแจกของก็เหมือนที่ไปช่วยเหลือเกินกว่าที่กฎหมายกำหนดเนี่ยก็ถูกร้องตามมาตรา265 266ที่มีการยื่นถอดถอนกันที่ศาลรัฐธรรมนูญเพิ่งชี้ล่าสุดเนี่ยไม่มีบรรทัดฐานไงแต่ถ้ามีบรรทัดฐานจากการชี้ของศาลรัฐธรรมนูญในครั้งนี้ที่ว่าพรรคฝ่ายค้านก็ไม่ผิดพรรครัฐบาลก็ไม่ผิดที่เป็นสสเนี่ยก็จะเป็นการที่ทำให้สสเนี่ยกล้าที่จะไปเพราะสสฝ่าย รัฐบาลเนี่ยถูกเพ่งเล็ง แม้แต่เอาชื่อไปติดถุงยังชีพหรือติดเรือก็โดนกล่าวหาทั้งที่ผมเองนะคนหนึ่งนะครับ ได้เรือมาแต่ผมก็ไม่ได้ติดชื่อแต่ผมไปซื้อเครื่องเองเติมน้ำมันเองไปช่วยเหลือประชาชนอันนี้เป็นส่วนหนึ่ง ที่จะต้องแก้กฎหมายรัฐธรรมนูญซึ่งผมคิดว่าน่าจะมีการนำเสนอสสรในส่วนรับฟัง เสียงประชาชนหรือภาคทุกภาคส่วนเนี่ยว่าสสรกฎหมายเรื่อง มาตรา265 266เนี่ยน่าจะต้องแก้ไขเพื่อประชาชนเนี่ยใกล้ชิดกับสสสสก็ ยึดประชาชนประชาชนก็ สามารถร้องสสสสก็ไปดูแลประชาชนได้อย่างเต็มที่ นี่คือสิ่งที่มันต้องแก้จุดอ่อนเพราะว่ารัฐธรรมนูญปี50เนี่ยเป็นรัฐธรรมนูญที่หมกเม็ด แล้ว กลัวนักการเมืองใกล้ชิดประชาชนจึงออก มาตรา265 266มามันเป็นผลเสีย คนจึงเวลาเกิดอุทกภัยหรือได้รับความเดือดร้อนหรือเกิดภัยพิบัติเนี่ยเขาจึงโทษสส ทั้งที่ที่จริงแล้วสสเองเนี่ย มันมีกฎหมายที่บังคับเขาอยู่ นะครับ
อย่างกรณีคุณสุเมธเนี่ยค่ะถ้าการเลือกตั้งครั้งหน้าคุณสุเมธขอกลับมาลงสสในตำแหน่งเดิมนี่พรรคจะอนุญาตหรือยินยอมหรือทบทวนใดๆไหมคะ
อันนี้ก็เป็นเรื่องของ การคัดแต่ละภาคเนี่ยเป็นเรื่องของประธานภาคและกรรมการภาคอย่างภาคกลางเนี่ยปทุมธานีเป็นเรื่องของภาคกลางเขาก็เสนอมายังกรรมการบริหารพรรคและแกนนำพรรคก็พิจารณาอันนี้ก็เป็นเรื่องของอนาคตต้องมีการพิจารณากันนะครับผมคงพูดตอนนี้ไม่ได้มันเร็วไป นะครับ